อาหารก็มีอะไรบ้างนะเนี่ยเด็ด นี่น้ำพริกอะไรนะ
น้ำพริกตาแดง
เฮ้ย
จาก อาจารย์เชน
อีสาน
<laughs> น้ำพริกปลาร้าครับน้ำพริกปลาร้าเผา
อืม น้ำพริกปลาร้าส่วนมากคนอีสานชอบกินนะเนาะ
อืม ใช่คนอีสานชอบกิน
อาหารอีสาน เฮ้ยดิ มีมีตัวอะไรอยู่ข้างล่างนะ
ไหนวะตัวอะไรวะอาจารย์
อ่ะตื่นมาดิ นี่นี่นี่
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย ตรงนั้นขยับได้ไงวะอาจารย์เฮ้ย
ไปไป ดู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 
สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับผมดิดนะครับจากช่อง Pai kab did ใครที่ดูคลิปของผมเป็นคลิปแรกก็อย่าลืม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ครับทุกคนผมก็ได้เดินทางมาครับคู่หูของผมอีกเช่นเคยนะครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผมนะน้องเชนนะครับวันนี้ก็ร่วมทางกับน้องดิดอีกเช่นเคยครับผมเมื่อวานนี้ไม่ได้ทำคลิปด้วยกันนะ
ใช่ ใช่ไม่ได้ทำคลิปด้วยกันก็หลายคลิปแล้วนะอาจารย์นะ
ใช่นานแล้ว
ใช่ ก็วันนี้นะครับทุกคนผมก็จะกับอาจารย์น่าจะไป ขึ้นห้างที่ผมเคยได้ทำไว้นะครับซึ่งเป็นไม่ได้เข้าไปดูนานๆแล้วนะเป็นห้างบนยอดเขาเออตีนเขาตรงตีนเขาจะเป็นเหมืองแร่เก่านะครับซึ่ง
อืม เมืองแรก
เหมืองแร่ตรงนั้นนะเคยมีประวัติค่อนข้างที่จะเยอะมากๆวันนี้เลยจะขึ้นไปกับอาจารย์เนาะ
ส่วนห้างตรงนั้นเนี่ยข้างๆมันจะมีลูกไม้อยู่
ใช่
ผมเคยไปขึ้นไปดูแล้วครับก็ได้ยินเสียงพวกเอ่อหมูหรือเขาเรียกหมีหมีหรือหมูไม่รู้
อืม
เคยเห็นเอ้ยเคยไป ครั้งหนึ่ง
อ๋ออาจารย์
ไปคนเดียว
อาจารย์ได้ยินเลยฮะ
ใช่มันมากินนะแต่ตอนนี้ลูกไม้เนี่ย มันเริ่มที่จะหมดแล้วนะ
วันนี้เราเลยจะไปขึ้นตรงนั้นนะอาจารย์นะ
ใช่ใช่
แล้วก็เราไปดูว่าคืนนี้เราจะเจอสัตว์อะไรหรือเปล่านะ
ใช่ครับผม
โอเคครับยังไงก็ ไปลุยกันเลยดีกว่าก่อนที่จะมืดเอานะอาจารย์นะ
ไป ไป ปึ๊บ ไม่ได้เดินป่านานนี่รู้สึก เหนื่อยนะปวดขานี่นะ
ขา ขาเนี่ย
เออ โอ้ ง่วงนอนเลยว่ะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราต้องเดินเข้าไปอีกประมาณสักห้าสิบเมตรนะครับก็จะถึงจุดหมายของเรานะซึ่งพวกเราสองคนก็เดินขึ้นมาจากตีนเขานะก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะพอสมควรเหนื่อยอยู่ใช่ไหมอาจารย์ได้เหนื่อย
ใช่ครับ เวลา ช่วงหน้าแล้งนี่เวลาร้อนๆเนี่ยมันทำให้เราไม่สบายได้นะ
ใช่
อืมถ้าเย็นเกินไปก็ไม่สบายได้นะ
ก็แถวบ้านเรานะอาจารย์แบบช่วงกลางวันเนี่ยร้อนมากๆเลยนะแต่เวลามืดมาปั๊บโอ้โหอากาศแบบอีกคนละแบบเลยนะ
อ่า ใช่ใช่ ใช่ครับ
ยิ่งบนอยู่บนต้นไม้นะอากาศโคตรเย็น
ใช่ครับผมก็เหมือนกับเอ่อทะเลทรายเนี่ยช่วงกลางวันเนี่ยร้อนร้อนแต่พอตอนเย็นเอ่อตกดึกอะโคตรหนาวนะก็จะอาการมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ
เนี่ย ใช่ ใช่ถ้าแบบใครแบบไม่เคยแบบร่างกายปรับสภาพไม่ทันเนี่ยโหเป็นไข้เลยนะ
ใช่ใช่
ไปโอเคครับเดี๋ยวเราจะต้องเดินไปอีกสักพักหนึ่งครับ
ไป
ก็วันนี้นะครับที่ผมดูในระยะไกลนะ ห้างที่ผมทำไว้นะเมื่อก่อนแรงมากเดี๋ยวนี้เหมือนต้นไม้ใบอ่อนขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็สวยมากๆเลยนะความคิดผมตอนเนี้ยไปไปดูกันเลย
เหมือนว่ามีรอย ไอ้ที่ล้มๆนี่คือ น่าจะเป็นรอย
ครับทุกคนตอนนี้ผมกับอาจารย์ก็มาถึงห้างเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหวันนี้อาจารย์สวยนะเพราะใบไม้มันเริ่มแบบเออ
อืม
ใบอ่อนเต็มเลย
ไอ้ ไอ้ต้นนี้ใบใบมันไม่น่าจะร่วงช่วงนี้ไงมันก็เลยยังเขียว
ใช่ ไม่ใช่ครั้งที่เรามานี่คือใบมันไม่ค่อยมีแทบไม่มีเลย
อ๋อใช่ไง
เหมือนไอ้นี่ใบมันขึ้นมาใหม่เนี่ยสวย
ก็ช่วงนั้นมันร่วงไปแล้วไง
ใช่ตอนนี้สวยมากเดี๋ยวผมแผนกล้องมาให้ดูนะ
ฤดูผลิใบ
นี่ครับทุกคน ห้างที่ของผมได้ทำกับสสเต้ไว้นั่นดิ โอ้โคตรสวยเลยอะดู เนี่ยใบไม้ขึ้นอย่างเงี้ยดูสวยมากเลยนะ เดี๋ยวต่อไปผมกับอาจารย์ก็จะขึ้นไปข้างบนแล้วนะขึ้นไป พักผ่อนข้างบนนะคืนนี้เราก็จะไปนอนข้างบนกันเลย โอเคครับไปขึ้นไปเลยดีกว่า
ขึ้นก่อนนะ ระวังนะ
อาจารย์รับกระเป๋าให้ด้วย
ร้อนนะ ระวัง
โอ้ร้อน โอ้แต่แม่งยังสภาพดีอยู่นะ
เหนื่อย ร้อนจริงนะวันนี้
อืม เสื้อก่อนไม่ไหว
ร้อนจนปวดหัว ไมเกรนขึ้นละ อ๋อตรงนี้มีมีรังกระรอกด้วย
อืม
ใกล้ๆเลยนะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมกับอาจารย์ก็ขึ้นมาถึงบนห้างแล้วนะคือสภาพนะผมว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เกือบ
ตอนเย็น
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันเหลือแค่แบบ เชือกนะครับกับที่เราเคยรัดไว้กับ ไม้นะเหมือนแบบเมื่อก่อนเราใช้ไม้สดใช่ไหมมันก็ยังแน่นอยู่นะ
ใช่ครับ
แล้วตอนเนี้ยเหมือนไม้มันเริ่มแห้งแล้วก็มันก็เลยหดตัวลงไปนะเหลือแค่แบบต้องมัดให้แน่นๆคือคืนนี้ก็พักผ่อนได้ตามสบายเหมือนทุกอย่างนะ ต่อไปพวกผมก็จะผูกเปนะครับผูกเปแล้วก็นอน
อืม
ตอนเนี้ยบริเวณที่ผมอยู่นะคือป่าโซนเนี้ยอาจารย์
อืม
ค้างคาวเยอะจริงนะป่าโซนเนี้ยค้างคาวเยอะมากเลย
ค้างคาวเยอะมากไม่ใช่เยอะธรรมดาแต่ไม่ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนอะนะแถวนี้ก็ไม่มีถ้ำนะ
ใช่ เนี่ย ใช่ อืมก็บินรอบตัวผมนะเป็นยี่สิบตัวนะ
ใช่
ถึงไหมอาจารย์ว่าถึงไหม เกินเลยแหละนะ
คือพื้นที่มันกว้างไงเรานับไม่ได้มีกี่ตัวมันมันบินตลอดเวลา
อืม ใช่ โอเคครับยังไงผมกับอาจารย์ก็จะผูกเปก่อนนะแล้วก็กินข้าวเลยนะ
กินข้าวก่อนนะ
โอเค
ควรจะกินข้าวได้แล้วนะ
ได้เดี๋ยวกินข้าวกันเลยครับ
มากินมืดๆแบบนี้แหละ
ใช่วันนี้ผู้ผมไม่ได้ทำไม่ได้วันนี้ไม่ได้มาทำกับข้าวให้ดูนะครับทุกคนวันนี้เราแบบ นำเสบียงมากินนะอาจารย์นะ
อืมครับผมเป็นอาหารแห้ง
กับ อาหารแห้งกับข้าวแบบง่ายๆเลยนะแต่ก็อร่อย very good
<laughs> เด็ด
อืม
จะปลุกเปลก่อน
อืม
เฮ้ย เหมือน
เสียงอะไรวะ
หมู เหมือนหมูอะ
ใช่ไหม
หมูหมู นะหมูหมูกำลังมานะมาด้านนู้นนะ
นะ
ต้องเงียบๆนะ
เออ เงียบๆอาจจะเป็นไปได้
เสียงหมูจริงๆ ทุกคนตอนนี้มี มีเสียงหมูกำลังมานะ นะเดี๋ยวเรารีบรีบผูกผูกเปลดีกว่า เอาตรงไหนลูกพี่
เนี่ยตรงนั้นแหละ
ตรงนี้ตรงนี้เหรอ
อืมตรงนั้นสองอันเลย ทุกคนครับตอนนี้ผมกับอาจารย์ก็ผูกเปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะโอ้เป็นไงบ้างอาจารย์ขึ้นมาข้างบนเย็นไหม
เย็นครับ
แตกต่างกับข้างล่างเลยนะ
ใช่
ขึ้น
ข้างล่างนี่รู้สึกร้อนๆแต่ข้างบนนี่ลมพัด
เอ่อ
เบาๆ
ลมพัดเบาๆ
เมื่อกี้เราได้ยินเสียงหมูด้านด้านโน้นนะ
หมู ใช่ใช่ใช่ เมื่อกี้นะครับทุกคนผมกับอาจารย์ได้ยินเสียงหมูป่าครับร้องค่อนข้างที่จะดังอยู่บริเวณฝั่งนู้นเลยนะ
ที่จะมีลูกไหม
เพราะตรงเนี้ย
ได้ยินเสียงย่ำมาแล้วนะ ได้ยินเสียงย่ำมาแล้ว
คุณได้ยินเสียงไหม เหมือนมีอะไรเดินมาใกล้ๆที่พักนะอาจารย์นะ
ลองอันนี้ดู เดี๋ยวผมขอลองส่องดูนะ
เหมือน อ่า เจอไหม
ยังมันบังต้นไม้มันบังใบไม้นะ
อืม ใช่
บังใบไม้นะ
เมื่อกี้ เหมือนเมื่อกี้อ่าคืนนี้อาจเราอาจจะเจอดีนะอาจารย์นะ
อืม
อาจจะเจอของดีก็ได้นะในเวลากลางคืนนี้นะ
ใช่
เดี๋ยวต่อไปผมกับอาจารย์ก็จะกินข้าวกันแล้วนะเดี๋ยวให้มาดูเมนูของพวกเราสองคนน่าจะมีอะไรบ้างนะโอเคครับเดี๋ยวขอตัวกินข้าวกันนะครับทุกคนหิวมากเลยวันนี้ ยังไม่ได้กินอะไรมาเลย
ใช่
ครับทุกคนวันนี้กับข้าวของพวกเราก็เตรียมมานี่ครับจะมี ข้าวสวยที่ผมได้ห่อมานะครับนี่ข้าวสวยแล้วก็นี่น้ำพริกนะครับ
สบายสบายนะ
น้ำพริกอะไรนะอาจารย์
น้ำพริก อะไร น้ำพริกกะเหล่า
<laughs> ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นน้ำพริกปลาร้านะ
น้ำพริกปลาร้าเหรอ
ใช่ปลาร้าไอปลาร้าเผาไง
นะ ส่วนมากคนอีสานชอบกินนะปลาร้า
ใช่แล้วก็วันนี้เอามะเขือมาด้วยครับมะเขือแล้วก็
ในช่องคนอีสาน มะเขือปอแปะ
แล้วก็อีกอย่างครับนี่ครับปลากระป๋องนะทุกคนเอาปลากระป๋องมากินปลากระป๋องกินแล้วก็
อืม
น้ำพริกเนี่ยกินคู่กับผักนะมะเขือนี่
อืม
ผมว่าน่าจะ work นะอาจารย์นะ
work ครับ
โอเค ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกินข้าวกันเลยดีกว่า
อาหารก็มีอะไรบ้างนะเนี่ยเด็ด นี่น้ำพริกอะไรนะ
น้ำพริกตาแดง
ไป
จาก อาจารย์เชน
อีสาน
<laughs> น้ำพริกปลาร้าครับน้ำพริกปลาร้าเผา
อืม น้ำพริกปลาร้าส่วนมากคนอีสานชอบกินนะเนาะ
อืม ใช่พอดีสาวชอบกิน
อ่านี่ครับ
ก็ข้าวนี่ครับได้
นี่มีมะเขือนะฮะ
ห่อมา
เรากินอย่างง่ายๆนะทุกคน อยู่ป่าอย่าไปเลือกมากครับเลือกมากนี่ไม่ต้องเข้าป่า
<laughs> เรื่องมากก็ไม่ได้กิน
เดี๋ยวเราต้องรีบกินก่อนนะ
ใช่
นี่มีปลากระป๋องด้วยอันหนึ่งนะปลากระป๋อง
กระป๋อง
กินอะไรดีกว่า
เลย เสียงไฟไหม้น่าจะ
ทุกคน เหมือนไฟป่ากำลังมานะ
อีกแล้วเหรอเจอไฟทุกครั้งเลยนะเที่ยว
โอ้โห เข้าป่าทุกครั้งนะ ครั้งที่แล้วนะ น้องดิดเนี่ยเจอไฟป่าเต็มๆเลยนะทุกคนนะ ผมเนี่ยไปไปไปหาเขานะ รอบนี้นี่ผมได้ยินเสียงไกลๆมันจากเขาด้านนู้นนะครับ
คนมันก็ชอบจุดกันจริงๆนะอาจารย์นะ
อืม ไม่รู้จะจุดไปเพื่ออะไร
คงจะได้ยินเสียงชัดมากนะตอนที่ไฟกำลังลุกนะอาจารย์นะ
ใช่ ไม่รู้จะจุดไปเพื่ออะไร จุดนี้ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ใช่ไหม
ใช่
อ่ะกินข้าวกันดีกว่า อย่างอร่อยอร่อยนะ ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า แต่สำหรับผมนี่ ในบรรยากาศแบบนี้ชอบกินอยู่แล้ว
อร่อยสิ
อร่อย
น้ำพริกอะน้ำพริกอะอร่อยจริงๆนี่ครับน้ำพริกอร่อยมากเลย
อืม นี่ครับ ไม่มีอะไร อยู่ให้ง่าย กินให้เป็น
นี่ครับกับน้ำพริกอะ
เอาน้ำพริกมาหน่อย
อือหือ
อืม ทำท่าเหมือนอร่อยเลย ก็อร่อยจริงๆแหละ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยก็เลยอร่อย
อืม อร่อยจริง
อืม
จริงๆก็มีแค่น้ำพริกก็กินได้แล้วนะจ๊ะน้ำพริกผักก็พอแล้วนะ
อืม
เพราะน้ำพริกเนี่ยอร่อย อร่อยจริง
อืม
นี่ครับ อืม
ตักเองนะ
เทก่อนเลย เทก่อน
ใจเย็นนะ
อืม ปลากระป๋องใส่น้ำพริก
อือหือ
ครับ อือหือ
ทำไมต้องทำหน้าอร่อยด้วยวะ
อร่อยจริง
ทำ
จริง
ทำหน้าซะแบบน่ากินเลยอะ
น้ำพริกโคตรอร่อยอ่ะ
แก่ก็เยอะเยอะ
กินกินไปดูไฟไปด้วยอาจารย์
อืม
คงไม่มาถึงเรามั้ง
ไม่คงไม่มามาไม่ถึงหรอกเพราะว่ามันอยู่อีกด้านหนึ่งนู่น
อืม
อาจารย์เชนก็กินข้าวเสร็จได้สักพักยาวๆแล้วนะ
อิ่มเลย <laughs> ใช่
คือเรานั่งเล่นแล้วก็นั่งโม้อะไรกันอีกพักใหญ่เลยครับคือ ตอนเนี้ยไม่รู้ว่า ระบบ ในเฟซเฟซของผมนะเหมือนมันโดนแบบอะไรวะอาจารย์แฮ็กตลอดเลยนะ
ใช่ครับตอนนี้
แล้วก็ดีดีนะที่มีอาจารย์ช่วยนะอาจารย์ก็ช่วยแก้ไขแล้วก็ไปทำอีกหลายขั้นตอนเลยนะ ต่อไปพวกเราสองคนก็จะเข้านอนแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวจะนอนนอนฟังดูนะฮะว่าจะมีตัวอะไรมากินลูกไม้ตรงนี้หรือเปล่านะ
ใช่ อืมแต่เมื่อกี้นะครับก่อนที่ผมจะออกมาถ่ายนะมันมีตัวอะไรเดินมาก็ไม่รู้แต่ ถ่ายทุกคนดูไม่ทันนะอาจารย์นะ
ใช่ครับ
อยู่ระหว่างใต้ล่างของห้างพวกเราเลยนะก็ดังมากเลย โอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะนั่งฟังสถานการณ์ดูอีกทีว่าคืนนี้เราจะเจออะไรอีกหรือเปล่า โอเคครับ
เฮ้ยดิ มีมีตัวอะไรอยู่ข้างล่างนะ
เดี๋ยววะตัวอะไรวะอาจารย์
อ่าตื่นมาดิ นี่นี่นี่
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย ต้นไม้ขยับได้ไงวะอาจารย์เฮ้ย
ใต้ต้น ดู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 ใต้ต้นไม้
เฮ้ย
ไม่มีอะไรเลยนะดินะ
อยู่ดีๆต้นไม้ขยับต้นเดียวอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูฝั่งนี้แป๊บนึง ช่วยกันดูหน่อยช่วยกันดูหน่อย
เออ
ข้างล่างนี่ไม่มีอะไรนะไม่มีตัวอะไรขึ้นมานะ
เออข้างล่างไม่มีอะไร เฮ้ยคือตัวอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูรอบๆก่อน
อะไรวะจานจานอะไร
นี่ ไม่มีเลยดิ แต่มีตัวอะไรเขย่าอ่ะ
เฮ้ย เออตัวอะไรเขย่าวะ
อีเห็นหรือเปล่าแต่ไม่เห็นตัวนะ
ลมก็ไม่พัดมานะ
เฮ้ยดิดิดิ เฮ้ย
เฮ้ย
ใครอ่ะดิ
เฮ้ย ใครวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ลุง
ลุงครับ เฮ้ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย อาจารย์ ขนาดเขาไม่มีไฟฉายเขายังเดินไปได้เลยเว้ย
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วเดินดึกๆแบบนี้ไม่ใช่แล้วดิ เนี่ย
เฮ้ยไม่มีไฟฉายเขาเดินได้ยังไงวะ
เนี่ย
มืดขนาดนี้
นี่มีเกียมมาเหมือนมาเขย่าอะ แล้วจู่ๆจู่ๆโผล่ไปนู่นได้ไงไม่รู้ครับ
แปลกเว้ย นะครับ
เมื่อกี้นี่เราเจอนะ
มัน ใช่ใช่
ใช่ไหมดิ
ก่อนก่อนเราจะเจอมันจะมีเสียงก่อนเว้ยอาจารย์ จะมี
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยินเสียงใต้ห้างอะ
ก็ใช่ไงตอนมันมีเสียงเราก็
เหมือนเสียงกรุบกรับกรุบกรับเหมือนเหมือน
ใช่
เหมือนขีดขูดอะ
เออ
แล้วเขย่า
ก็มีต้นไม้เขย่าสองรอบ สามรอบเนอะ
เดินอยู่ใต้ห้างอะแล้วหาตัวไม่เจอโผล่อีกทีด้านนู้นเลยนะทุกคนนะ
เออเดิน เออแต่แต่แปลกอยู่อย่างหนึ่งคืออาจารย์ คือเขาเดินได้ยังไงคือ ไม่มีไฟฉายด้วยนะ
ใช่ครับ
แล้วเดิน
เดินไม่ถือไฟฉาย
เดินตรงด้วย
โห ขนลุกเลยนะ
ใช่แปลกใจมันเขาเดินตรงอะอยู่ในป่าคนเดียวอย่างเงี้ย
ใช่ โหขนลุกเลยอะ
ใช่ครับ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะ
เออ ว่าไงดิเฮ้ยดิเฮ้ย
เฮ้ย เสียงเสียง
ทุกคน ไอ้ดิดิดิดูฝั่งนี้ดู เจอแสงไฟไหม
เออเออเออแสงไฟ
นะทุกคนตอนนี้ผมเจอแสงไฟนะด้านนู้นนะ
แสงไฟอยู่ข้างหน้าเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอกลับกล้องให้ทุกคนดูนะมีแสง
เห็นไหมทุกคน
ใช่
อ๋อผมต้องปิดไฟนะ
ต้องปิดไฟต้องปิดไฟอาจารย์นู่น นู่นทุกคนแสงไฟมันอยู่ฝั่งนู้น
ปิดปิดปิด
ต้องปิดแฟลชด้วยปะ
ปิดปิดแฟลชด้วยป่ะ
เออต้องปิดแฟลชด้วยต้องปิดแฟลชด้วย
นะทุกคนนะนู่นนะ ทุกคนเห็นไหม
เจอ หรือว่าต้องยืนวะอาจารย์ นู่นนู่น อ่ะต้องต้องต้องยืนป่ะอาจารย์แป๊บนึง ต้องยืนนะ
แสงไฟเนี่ยนะ
ไม่เจออะนู่น ทุกคนเจอปะเจอไฟนะ
เหมือน แวบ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 ไปมานะ
ใช่ เว็บ
บนยอดต้นไม้นู่นเลยนะทุกคนนะ
นู่นไฟอยู่นู่น
บนยอดต้นไม้นู่นเลยด้านนู้นเลยนะ
ไม่รู้ว่าเป็นไฟอะไรเนอะอาจารย์นะ
เออ นะครับ เออ
เฮ้ยอาจารย์ไฟเริ่มหายไปแล้วอะ
ไฟน้ำ
เออไฟข้างหน้าเริ่มหายแล้ว
ใช่ครับมันไม่ใช่ไฟไม่ใช่ไฟป่านะ
อืม
มันเป็นจุดนะจุดแดงๆส้มๆอ่ะ ระยิบระยับนะอยู่บนยอดยอดไม้ตรงนู้นนะที่ที่ที่ผมชี้ให้ดูเมื่อกี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อาจารย์หรือว่าจะเป็นไฟที่มันจะอยู่ตรงบ้านร้างเมื่อก่อนใต้ข้างล่างน่าจะมีบ้านอยู่สองหลังใช่ไหม
ตรงนั้น
ที่เราเคยไปสำรวจกันนะ
จำได้จำได้ตรงเอ่อตรงข้างล่างของเขาลูกนี้นะครับ
เออ
ผมกับดิดเนี่ยไปสำรวจมาแล้วนะซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นบ้านร้างที่เป็นคล้ายๆแบบปูนอะ
ใช่ ใช่เป็นปูนเลยแหละไม่ใช่
แต่ไม่มีคนอยู่นะ
ไม่มีคนอยู่แล้วก็ตรงนั้นมันปล่อยทิ้งไว้แล้วครับคือรกมากเลยนะตรงนั้น
แต่มัน ใช่ขนลุกเลยดิ
อาจารย์คาดว่าน่าจะเป็นไฟเกิดมาจากฝั่งตรงนั้นนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นไฟอะไรนะ
ขนลุกจริงๆนี่
เออแต่เราจะต้องอยู่แบบเงียบๆดูสถานการณ์อีกทีนึงว่า เราจะเจออะไรบ้างในคืนนี้
ใช่ใช่
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมกับอาจารย์นะจะขอ นอนอยู่เงียบๆนะครับดูว่าคืนนี้พวกผมจะเจออะไรอีกไหม แต่ตอนเนี้ยข้างๆเนี่ยลมเริ่มมาแล้วนะอาจารย์แต่เมื่อกี้ไม่ใช่ลมนะเหมือนคนเหมือนมีอะไรเขย่าต้นไม้อยู่ตรงนั้นนะ แต่ตอนนี้ลมมาแล้วโอเคครับทุกคนเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งครับถ้าไม่มีอะไรเราก็สองคนก็จะนอนแล้วนะอาจารย์นะ
ใช่
เดี๋ยวเจอกันในพรุ่งนี้เช้านะครับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะครับ ฝันดีครับ
ก็แต่เช้าเนี่ยก็จะมี นกมากินลูกไม้เนาะทุกคนเนาะ นี่ครับลูกไม้ที่เรามาเฝ้าเมื่อคืน นี่ลูกไม้ นกมาแต่เช้าเนาะแต่สัตว์ใหญ่เนี่ยมากลางคืน ใหญ่มาก นกเต็มไปหมดเลยนะ
สวัสดียามเช้ากับอากาศสดใสในวันนี้ครับ ก็ วันนี้นะอาจารย์ผมคิดว่าโอ้โห สบายมากเลยนะ เย็นสบายแล้วก็
อืม
ต้นไม้ที่เราอยู่เหมือนมันแบบออกใบใหม่นะว่าดูแล้วเย็นตาดี
ใช่ ครับ
แล้วก็หลังที่พวกผมอยู่นะจะมีต้นลูกไม้เกิดใหม่นะทุกคน นกจะมาเยอะหน่อยนะอาจารย์นะเช้านี้นกจะเยอะหน่อย
ใช่
จะมี
ใช่ครับ
ค่อนข้างที่หลายชนิดเลยนะ
อืมแต่กล้องของเราถ่ายแล้วมันแตกอะ
ใช่ไหม
ภาพแตกมันไม่ชัด
ก็พอจะผมถ่ายนี่พอจะเห็นเป็นบางตัวนะอาจจะแบบเห็นแบบไม่ค่อยชัดนะอาจารย์นะ
ใช่ครับผม
กล้องมันจะแตกๆหน่อย โอเคเดี๋ยวผมกับอาจารย์ก็จะเตรียมตัว เก็บข้าวของเพื่อเดินทางกลับบ้านนะ
ใช่
เดี๋ยวเก็บของกันเลยป่ะ
ควรจะกลับได้แล้วเพราะหิวข้าวแล้ว
โอเคเก็บของกันเลยนะ
ครับผม ถ้ายังไม่ได้มาไม่ถึง ไม่คือโทรศัพท์ตกเลย อย่างนี้ก็สุดยอด
ตอนนี้ผมกับอาจารย์ก็ลงมาจากห้างของผมแล้วนะครับนี่ห้างจะอยู่ข้างบนนู่น แล้วเราสองคนก็ต้องนำขยะที่เราเอามาเมื่อคืนนะเพื่อนำไปทิ้งที่บ้านนะ นี่ขยะที่ผมได้เอามาเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวนำกลับไปทิ้งที่บ้านนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับใครที่ชื่นชอบในคลิปของพวกเราก็อย่าลืม ซับสไครบ์เพื่อเป็น กำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าพวกผมจะสองคนจะไปไหนหรือว่าจะทำอะไรก็รอให้ทุกคนไปติดตามดูได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราสองคนขอตัวลาทุกๆท่านไปก่อนเลยนะครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผมครับ